คำทำนายดวงชะตาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้คือวันที่มงคลซ้อนมงคลอย่างแท้จริง เพราะเป็นวันพฤหัสบดีที่ตรงกับวันเกิดของท่าน และยังเป็นวันมหาสิทธิโชคอีกด้วย พลังงานของดาวพฤหัสบดีห้า ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดและเป็นประธานของวันนี้ จะส่งผลเต็มกำลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวพฤหัสบดีห้า คือสัญลักษณ์ของสติปัญญา คุณธรรม ความดีงาม ผู้หลักผู้ใหญ่ และความสำเร็จที่ยั่งยืน การโคจรของดาวในวันนี้จึงเป็นการเปิดประตูแห่งโอกาสและความสำเร็จทุกด้านให้แก่ท่าน เป็นวันที่ท่านจะได้รับการสนับสนุนและความเมตตาจากผู้ใหญ่ ปัญหาที่เคยติดขัดจะพบทางออก สติปัญญาจะเฉียบแหลม มองการไกลได้อย่างแม่นยำ เหมาะอย่างยิ่งที่จะทำการมงคล การเริ่มต้นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ หรือการวางแผนชีวิตในระยะยาว การงาน ในด้านการงาน วันนี้เป็นวันที่ท่านจะได้รับความไว้วางใจและความเมตตาจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรเป็นพิเศษ การเข้าพบเพื่อขอคำปรึกษาหรือขอการสนับสนุนในโครงการต่างๆ จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ความรู้ความสามารถและคุณธรรมความดีที่ท่านสั่งสมมาจะปรากฏผล เป็นความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการสำคัญที่ต้องอาศัยความรับผิดชอบสูง วันนี้ยังเหมาะอย่างยิ่งกับการเริ่มต้นศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จะช่วยส่งเสริมอาชีพของท่านให้มั่นคงยิ่งขึ้น การเงิน ดวงการเงินของท่านในวันนี้มีความมั่นคง และมีแนวโน้มที่จะได้รับทรัพย์จากผู้ใหญ่หรือจากช่องทางที่สุจริต พลังของดาวพฤหัสบดีห้าจะนำพาโชคลาภและความช่วยเหลือทางการเงินมาให้ อาจได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากผู้ใหญ่ การได้รับมรดก หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาวที่เคยทำไว้ เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผนทางการเงิน การเปิดบัญชีเงินฝาก หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ และให้ผลตอบแทนที่มั่นคง เช่น พันธบัตรรัฐบาลหรือกองทุนรวมที่มีคุณภาพดี การทำบุญหรือการบริจาคทรัพย์เพื่อการศึกษาหรือการศาสนาในวันนี้ จะยิ่งช่วยเสริมบารมีและเปิดทางให้โชคลาภเข้ามามากยิ่งขึ้น ความรัก ในเรื่องความรัก วันนี้เป็นวันที่ความสัมพันธ์จะตั้งอยู่บนรากฐานของเหตุผล ความเข้าใจ และความปรารถนาดีต่อกัน คนโสด มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่กว่า มีวุฒิภาวะสูง มีความมั่นคงในชีวิต และสามารถให้คำปรึกษาที่ดีแก่ท่านได้ การพบเจออาจเกิดขึ้นในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ศาสนาหรือในงานที่เป็นทางการ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงและยั่งยืน คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความสงบสุขและความเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงเป้าหมายชีวิตร่วมกัน และวางแผนอนาคตครอบครัวอย่างจริงจัง การให้เกียรติและรับฟังความคิดเห็นของคนรักด้วยเหตุผล จะช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจและความผูกพันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพโดยรวมของท่านอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีเรื่องน่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ พลังของดาวพฤหัสบดีห้าซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่จะช่วยคุ้มครองให้ท่านแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อย่างไรก็ตาม การทำงานที่ต้องใช้ความคิดและสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางสมองได้ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ การทำสมาธิหรือการสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้จิตใจสงบและหลับสบาย ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพกายโดยรวม สิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ สิ่งที่ควรทำ เข้าพบผู้ใหญ่เพื่อขอคำแนะนำหรือการสนับสนุน วางแผนการเงินและการลงทุนระยะยาว เริ่มต้นศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่สนใจ ทำบุญหรืองานเพื่อสังคม ไกล่เกลี่ยปัญหาด้วยเหตุผลและคุณธรรม สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในทางเสียหาย ไม่ควรเชื่อใจคนง่ายเกินไปโดยไม่ตรวจสอบข้อมูล งดเว้นการกระทำที่ผิดศีลธรรมหรือกฎหมาย อย่ามองโลกในแง่ดีจนขาดความรอบคอบ จุดเด่น จุดด้อย และสิ่งที่ควรปรับปรุง จุดเด่น สติปัญญาเฉียบแหลม ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ มีคุณธรรมและความน่าเชื่อถือสูง จุดด้อย อาจมองโลกในแง่ดีเกินไป เชื่อใจคนง่าย อาจยึดติดกับหลักการจนขาดความยืดหยุ่น สิ่งที่ควรปรับปรุง เรียนรู้ที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ตามความเป็นจริงควบคู่ไปกับหลักการ ตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อนให้ความช่วยเหลือหรือร่วมลงทุนเสมอ ฝึกฝนการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อุปสรรคและสิ่งที่ควรระวังเพิ่มเติม แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีอย่างยิ่ง แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้าง นั่นคือการมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือการเชื่อใจคนง่ายเกินไป ด้วยความที่ท่านเป็นคนมีคุณธรรมและมองผู้อื่นในแง่ดี อาจทำให้ท่านประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริง หรืออาจถูกผู้ที่ไม่หวังดีใช้ความเมตตาของท่านเป็นเครื่องมือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ได้ นอกจากนี้ การยึดติดกับหลักการและเหตุผลมากเกินไป อาจทำให้ท่านดูเป็นคนขาดความยืดหยุ่นในสายตาของผู้อื่นได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้กับปัญหาและอุปสรรคที่พบ เพื่อให้ท่านได้รับประโยชน์สูงสุดจากวันมงคลนี้ ควรนำความรอบคอบมาใช้ควบคู่ไปกับคุณธรรม ด้านการงานและด้านการเงิน ก่อนจะให้ความช่วยเหลือหรือร่วมลงทุนกับใคร ควรมีการตรวจสอบข้อมูลและทำสัญญาให้รัดกุมเสมอ การใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์คนและสถานการณ์ จะช่วยป้องกันความผิดพลาดได้ ด้านความสัมพันธ์ ลองเปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่างและมีความยืดหยุ่นในเรื่องที่ไม่ใช่หลักการสำคัญ จะช่วยให้ท่านสามารถทำงานและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและมีความสุขมากขึ้น การใช้ปัญญาควบคู่กับความเมตตาอย่างสมดุล จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ท่านประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืน